บางคนเงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้ แต่เขากำลังรู้ทุกอย่างต่างหาก นี่คือความน่ากลัวของคนนิ่งเป็นหลุมดำ ที่ไม่ได้แค่ดูเฉย แต่กำลังดูทั้งคุณ ดูทั้งเกม ดูทั้งอนาคต จิตวิทยาเบื้องหลังของคนแบบนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ถ้าคุณเคยเจอคนที่เงียบไม่ค่อยพูด แต่ทุกครั้งที่เขาพูดมันแทงใจ มันแม่น มันลึก คุณอาจกำลังเจอกับคนประเภทหนึ่ง ที่โลกภายนอกดูเรียบเฉย แต่ข้างในคือพายุแห่งการประมวลผลระดับสูง เขาไม่ใช่คนเงียบเฉยธรรมดา แต่เป็นนักคิดที่ซ่อนตัว เขามองโลกแบบที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนมองแบบนั้นอยู่ คนแบบนี้อันตรายแต่ก็น่าคบหา เขาอ่านเกมก่อนคนอื่น เห็นภาพรวมก่อนใคร และไม่ค่อยเปิดไพ่ให้ใครเห็น เขาอาจนั่งฟังคนทั้งวงพูดอยู่ครึ่งชั่วโมง แล้วพูดแค่ประโยคเดียว แต่ประโยคนั้นกลับสรุปทุกอย่างที่ทุกคนยังมองไม่ออก ทำไมคนเงียบเหล่านี้ถึงคิดไวอ่านเกมขาด พวกเขาใช้จิตวิทยาอะไรในการเข้าใจคน และที่สำคัญทำไมพวกเขาถึงไม่รีบแสดงออกเหมือนคนอื่น วันนี้เราจะเปิดเผยจิตวิทยาของคนที่ดูนิ่งแต่คิดไว ให้คุณเข้าใจเขาและเข้าใจตัวเองด้วย ต่อ คนเงียบที่คิดไวไม่ใช่คนขี้อาย ไม่ใช่คนขี้กลัว และไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไรจะพูด แต่เป็นคนที่เลือกจะไม่พูดจนกว่าจะถึงเวลาต่างหาก คนเหล่านี้มักมีพื้นฐานทางจิตใจที่ฝึกมาจนนิ่ง ไม่ใช่นิ่งเพราะกลัว แต่นิ่งเพราะเขาอยู่เหนืออารมณ์ของตัวเอง คนทั่วไปเวลาเจอแรงกดดัน มักจะโต้ตอบ มักจะอยากรีบอธิบาย มักจะพูดทันทีเพื่อป้องกันตัวเอง แต่คนที่คิดไวจริงๆ กลับเข้าใจว่า คนที่รีบตอบคือคนที่ยังไม่รู้พอ และคนที่เงียบก่อนคือคนที่กำลังสะสมข้อมูลอยู่ จิตวิทยาของคนที่เงียบแล้วคิด คือ ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อตอบ เขาไม่ได้ฟังคุณเพื่อจะหักล้างคุณ แต่เขาฟังเพื่อรู้ว่าคนคิดยังไง อยู่ฝั่งไหนกำลังจะเดินเกมแบบไหน เขาไม่พูดแทรก เพราะเขารู้ว่ายิ่งอีกฝ่ายพูดมาก ยิ่งเปิดไพ่มาก และเขากำลังรวบรวมไพ่ของคุณทีละใบ ต่อ คนที่คิดไวมักจะไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในพลังของอารมณ์ชั่ววูบ แต่พวกเขาฝึกสมองให้คิดก่อนรู้สึก ไม่ใช่รู้สึกก่อนแล้วค่อยหาข้อแก้ตัวมารองรับอารมณ์ เมื่อคุณเงียบ คุณได้พื้นที่ให้สมองประมวลผล เมื่อคุณพูดน้อย คุณให้โอกาสตัวเองได้สังเกตมาก และเมื่อคุณไม่รีบตอบ คุณเปิดโอกาสให้ความคิดลึกซึ้งมันเดินทางต่อไปอีกขั้น นี่คือเหตุผลที่คนเงียบหลายคน ฉลาดอย่างเงียบๆ เฉียบขาดอย่างไม่ต้องโชว์ และเข้าใจคนโดยที่ไม่ต้องถาม ต่อ ในจิตวิทยามีสิ่งที่เรียกว่า deep observers หรือผู้สังเกตเชิงลึก คนพวกนี้ไม่พูดเยอะ แต่เขาซึมซับทุกอย่าง ผ่านการดู ผ่านการฟัง ผ่านภาษากายเล็กๆ ที่คนทั่วไปมองข้าม เขาเห็นจังหวะกระพริบตา เห็นท่าทางลังเลตอนพูด เห็นมือที่ขยับไปมาขณะโกหก และเขารู้ว่าอะไรที่ไม่พูดมักเป็นสิ่งที่พูดมากที่สุด ต่อ คนที่นิ่งแล้วคิดไวยังมีอีกหนึ่งอาวุธสำคัญคือ การรออย่างมีเหตุผล คนทั่วไปกลัวความเงียบเพราะรู้สึกว่าถ้าไม่พูดอะไรเท่ากับเสียเปรียบ แต่คนฉลาดรู้ว่าการเงียบบางครั้งเท่ากับการยึดอำนาจคืนมา ถ้าคุณเงียบด้วยความมั่นใจ คนอื่นจะเริ่มไม่แน่ใจ ถ้าคุณนิ่งอย่างหนักแน่น คนอื่นจะเริ่มลังเลกับสิ่งที่ตัวเองพูด และถ้าคุณอ่านเกมขาด คุณไม่จำเป็นต้องเล่นเกมด้วยซ้ำ คุณแค่เลือกวางตัวในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วปล่อยให้คนอื่นเดินพลาดไปเอง ต่อ จิตวิทยาของคนแบบนี้จึงไม่ใช่แค่ฉลาด แต่คือสุขุม ไม่ใช่แค่รู้ แต่คือรู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ ไม่ควรพูดเมื่อไหร่ เขาไม่ได้ต้องการเป็นจุดสนใจ แต่เขามักกลายเป็นศูนย์กลางของพลังงานโดยไม่ต้องแสดงอะไรเลย เขาไม่ได้ใช้พลังในการเอาชนะ แต่เขาใช้พลังแห่งการสังเกตและควบคุมตัวเองเพื่ออยู่เหนือเกม ต่อ จิตวิทยาของคนแบบนี้จึงไม่ใช่แค่ฉลาด แต่คือสุขุม ไม่ใช่แค่รู้ แต่คือรู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ ไม่ควรพูดเมื่อไหร่ เขาไม่ได้ต้องการเป็นจุดสนใจ แต่เขามักกลายเป็นศูนย์กลางของพลังงานโดยไม่ต้องแสดงอะไรเลย เขาไม่ได้ใช้พลังในการเอาชนะ แต่เขาใช้พลังแห่งการสังเกตและควบคุมตัวเองเพื่ออยู่เหนือเกม ต่อ สอง. ศิลปะแห่งความนิ่ง เมื่อความเงียบกลายเป็นกลยุทธ์ ถ้าเรามองให้ลึกลงไป คนที่นิ่งแล้วอ่านเกมขาด ไม่ได้เกิดจากสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการฝึกอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม และสิ่งที่เขาฝึกอยู่เสมอคือ สาม สิ่งหลักๆ การสังเกตที่ไม่ตัดสิน การฟังแบบไม่มีอัตตา การรู้จักอารมณ์ของตัวเอง คนส่วนใหญ่พลาด เพราะพอเห็นคนหนึ่งทำแบบนี้ ก็รีบตีความทันทีว่าเขาเป็นแบบนั้น แต่คนที่คิดไวจะยังไม่ตัดสิน เขาแค่เก็บข้อมูลก่อน แล้วปล่อยให้มันสุกงอมในใจ เขาไม่รีบพูดว่า เธอน่าจะโกหก แต่จะสังเกตว่าทำไมจังหวะที่พูดถึงเรื่องนั้น เธอถึงเลี่ยงสายตา เขาไม่รีบสรุปว่า คนนั้นน่ารังเกียจ แต่จะย้อนกลับไปคิดว่า หรือเพราะฉันมีอคติอยู่ คนแบบนี้จึงไม่แค่เงียบ แต่เป็นความเงียบที่มีสติ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเข้าใจ จิตวิทยาของการฟังแบบไม่มีอัตตา หนึ่งในความสามารถลับของคนคิดไวก็คือ ฟังโดยไม่ยัดความคิดของตัวเองใส่คนอื่น คนทั่วไปเวลาฟังมักจะฟังเพื่อรอพูดต่อ แต่คนแบบนี้ฟังเพื่อให้ใจตัวเองเบา ฟังเพื่อเข้าใจว่าอีกฝ่ายมาจากโลกแบบไหน ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าฉันถูกกว่า เมื่อคุณฟังด้วยใจสงบ คุณจะได้ยินในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้พูดออกมา คุณจะเริ่มจับความเงียบระหว่างคำพูดได้ และนั่นแหละคือที่ที่ความจริงซ่อนอยู่ คนที่เงียบอย่างมีชั้นเชิง จะมองเห็นการสั่นไหวเล็กๆ ในจิตใจของคนตรงหน้า เพราะเขาไม่ปล่อยให้อัตตาตัวเองรบกวนสิ่งที่ควรจะเห็น การควบคุมอารมณ์คือรากฐานของความคิดไว การคิดไวไม่ได้แปลว่าคิดเร็วในเชิงจำนวนคำ หรือมีไอเดียไหลออกมาเป็นสิบประโยคในหนึ่งนาที แต่หมายถึงการประมวลอารมณ์ ความรู้สึก สถานการณ์ บริบท อย่างแม่นยำในช่วงเวลาที่สั้นมาก ลองสังเกต เวลาเราตกใจ กลัว หรือโกรธ เรามักพูดไม่เป็นคำ ใช้เหตุผลไม่ได้ และทำอะไรพลาด แต่คนที่นิ่งคือคนที่เลื่อนตัวเองออกจากอารมณ์ได้ในระดับที่เร็วมาก และในระยะเวลาสั้นๆนั้น เขาสามารถเห็นมุมที่คนอื่นไม่เห็น เขาจะไม่ตะคอกกลับในทันที แต่จะสังเกตว่าคุณโมโหเพราะอะไร เขาจะไม่โวยวายให้เสียหน้า แต่จะคิดว่าจะใช้จังหวะนี้เปลี่ยนสถานการณ์ยังไงดี คนที่ควบคุมอารมณ์ได้จึงคิดไวได้โดยธรรมชาติ เพราะอารมณ์ไม่มาบดบังข้อมูลสำคัญที่ไหลเข้ามา คนที่พูดน้อยมักคิดไกล คุณอาจเคยได้ยินว่า พูดน้อยต่อยหนัก แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ความจริงคือ คนที่พูดน้อยมักไม่ใช้พลังงานหมดไปกับการแสดง เขาเก็บพลังไว้เพื่อใช้กับการคาดการณ์ล่วงหน้า เขาไม่ได้สนใจแค่ตอนนี้จะพูดอะไร แต่สนใจว่าพูดแล้วผลลัพธ์จะกระทบยังไงในอีก สาม วัน สาม สัปดาห์ หรือ สาม เดือน นั่นทำให้คนที่ดูเฉยๆแต่คิดไว มักได้เปรียบในสถานการณ์เจรจา การตัดสินใจ หรือแม้แต่ในเกมความสัมพันธ์ เพราะเขาเห็นผลระยะยาวมากกว่าผลเฉพาะหน้า การวางตัวแบบคนที่ไม่เปิดไพ่แต่รู้ไพ่ทุกคน นี่คือระดับที่ลึกของจิตวิทยาคนประเภทนี้ เขาไม่ใช่แค่เงียบและรู้ทัน แต่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปิดไพ่บางใบ และเมื่อไหร่ควรซ่อนไว้ให้ลึกที่สุด เขาอาจพูดในสิ่งที่ดูธรรมดา แต่แฝงความหมายไว้ เขาอาจยิ้มบางๆ ในเวลาที่ทุกคนเครียด เพื่อดูว่าใครแสดงออกเกินจริง เขาอาจแกล้งโง่เพื่อให้คนที่คิดจะหลอกตกหลุมเอง คนที่คิดไวแต่เงียบไม่ได้แปลว่าไม่มั่นใจ หลายคนเข้าใจผิดว่า คนที่ไม่พูด ไม่ตอบ ไม่เถียง คือคนที่ไม่กล้าสู้ แต่แท้จริง เขาแค่ไม่จำเป็นต้องสู้ เพราะเขาเลือกสู้ในสนามที่ตัวเองได้เปรียบ คนฉลาดจะไม่สู้ในสงครามที่เต็มไปด้วยเสียง แต่จะถอยกลับมายืนอยู่บนภูเขาแห่งความเข้าใจ แล้วค่อยปล่อยแค่คำเดียวที่เปลี่ยนเกมทั้งสนาม เขาไม่กลัวการถูกเข้าใจผิด เพราะเขาเข้าใจตัวเองดี หนึ่งในความกล้าอันเงียบงันของคนแบบนี้ก็คือ เขาไม่กลัวการถูกคนอื่นตีความผิด เพราะเขาไม่ต้องการพิสูจน์อะไรให้คนทุกคนเข้าใจ เขาเลือกใช้พลังไปกับคนที่ควรเข้าใจแทน และนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ทำให้คนแบบนี้มั่นคงกว่าคนเสียงดัง เพราะเขาไม่ต้องคอยได้รับการยืนยันจากโลกภายนอก เขามั่นใจจากการมองเข้าไปข้างในตัวเอง คนที่คิดไวไม่จำเป็นต้องพูดก่อน แต่เขาจะพูดในจังหวะที่โลกหยุดฟังเขาได้พอดี สาม เงียบแบบเฉียบกับเงียบแบบเฉื่อยต่างกันยังไง เราเคยพูดถึงความเงียบที่ทรงพลัง ความนิ่งที่ไม่ใช่ความเฉื่อยชา แต่เป็นความเฉียบคม วันนี้เราจะลงให้ลึกลงไปอีกหนึ่งระดับว่า เงียบนั้นมีสองแบบ และการแยกแยะให้ขาดนั้นสำคัญมาก เพราะความเงียบแบบหนึ่งคืออาวุธ แต่อีกแบบหนึ่งคือจุดอ่อน เงียบแบบเฉื่อย เท่ากับหลีกเลี่ยง เงียบแบบเฉียบ เท่ากับควบคุม คนเงียบที่คิดไว้ใช้ความเงียบเพื่อประเมินสถานการณ์ แต่คนเงียบที่เฉื่อยใช้ความเงียบเพื่อหลบหนีสถานการณ์ อันหนึ่งคือการรออย่างมีจังหวะ อีกอันคือการนิ่งเพราะกลัวเผชิญหน้า ลองนึกถึงห้องประชุมที่เงียบทั้งห้อง มีคนหนึ่งนั่งฟังด้วยสายตานิ่ง พิงเก้าอี้ มองลึกเข้าไปในคำพูดของทุกคน เขาไม่ได้พูดอะไรเลย แต่พอพูดก็ทำให้ทั้งห้องหยุดนิ่ง อีกคนหนึ่งนั่งก้มหน้า ไม่กล้าสบตา ไม่กล้าแสดงความเห็น เขาก็เงียบ แต่เงียบเพราะไม่กล้า ไม่มั่นใจ ไม่พร้อม เห็นไหมครับ ความเงียบเหมือนกัน แต่พลังในใจต่างกันคนละเรื่อง คนที่เงียบอย่างมีพลังมักมีองค์ประกอบสามอย่าง รู้ว่าเงียบทำไม ไม่พูดเพราะรอข้อมูล ไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไร เลือกจะไม่พูดในสิ่งไม่จำเป็น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าพูดไปก็ไม่คุ้ม มั่นใจในความเข้าใจของตัวเอง ไม่ต้องรีบอธิบาย ไม่ต้องรีบแก้ต่าง แต่คนที่เงียบแบบหลบซ่อนมักจะมีลักษณะตรงข้าม ไม่กล้าแสดงความเห็น กลัวว่าจะพูดผิด หวังว่าเดี๋ยวใครสักคนจะช่วยพูดแทน นี่คือความต่างของเงียบเพื่อควบคุมเกม กับเงียบเพราะถูกเกมควบคุม คนที่นิ่งแต่คิดไวมักมีอาวุธชื่อว่าการประเมินก่อนตอบ ลองคิดดูครับ สมองของเรามีศักยภาพประมวลข้อมูลมหาศาล แต่คนส่วนใหญ่กลับพูดไปก่อนแล้วค่อยคิดทีหลัง ต่างจากคนที่เงียบแบบเฉียบ เขาจะฟังให้หมดทุกด้านก่อน เขาจะเก็บท่าที สีหน้า น้ำเสียง บรรยากาศ และเงื่อนไขรอบตัว ก่อนที่จะตัดสินใจเปิดไพ่ของตัวเองออกมา และไพ่ใบนั้นจะถูกเลือกมาอย่างแม่นยำ ไม่มากไป ไม่น้อยไป และถูกจังหวะเป๊ะ คนคิดไวไม่ใช่คนที่มีไอเดียเยอะเสมอไป แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ไอเดียไหน ความเงียบของคนเหล่านี้เป็นเหมือนห้องปฏิบัติการลับ ทุกอย่างที่เขาเงียบไม่ได้หายไป แต่มันกำลังถูกกลั่ง ถูกกลั่งซ้ำ แล้วรอปล่อยออกมาในเวลาที่ตรงพลังที่สุด คุณเคยเจอคนที่ฟังคุณครึ่งชั่วโมง แล้วตอบแค่สองประโยค แต่คุณรู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณหมดเลยไหมครับ นั่นแหละ คนแบบนี้ไม่ได้แค่เงียบเพราะไม่รู้ เขาเงียบเพราะรู้แล้ว แต่กำลังรอให้คุณพูดให้หมดก่อนต่างหาก เทคนิคจากจิตวิทยา วิธีสังเกตว่าเงียบแบบไหน ดูสายตา คนที่เงียบเฉียบจะใช้สายตาจับความจริง ไม่ใช่หลบเลี่ยง เขามองตรง มองช้าแต่มองลึก แต่คนที่เงียบเพราะกลัว สายตาจะหลบ หนี กระวนกระวาย ดูท่าทาง คนที่นิ่งเพราะมั่นใจจะมีภาษากายมั่นคง ไม่ขยับพร่ำเพรื่อ ในขณะที่คนที่นิ่งเพราะไม่กล้า มักมีอาการเล็กๆ เช่น เขย่าขา ขยับมือ กัดปาก ดูจังหวะการตอบ คนที่คิดไวแบบลึกจะมีจังหวะการเว้นช่วงที่เหมือนกำลังเลือกคำ ไม่รีบ ไม่กลัวช่องว่าง แต่คนที่ไม่มั่นใจจะตอบตะกุกตะกัก หรือพยายามพูดเพื่อไม่ให้เงียบ แล้วจะฝึกให้ตัวเองเงียบแบบเฉียบได้ยังไง ฝึกฟังให้เป็น ฟังให้ลึก ฟังให้เก็บ ไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อเถียง ฝึกอยู่กับความเงียบโดยไม่อึดอัด ใช้เวลาคนเดียว นั่งนิ่ง ๆ ให้ใจมันชินกับความเงียบ ฝึกอ่านเกมไม่ใช่แค่ดูเหตุการณ์ ถามตัวเองว่าเขาคิดอะไรอยู่ อะไรซ่อนอยู่ในคำพูดนั้น ฝึกตอบช้าลงนิดเดียว แค่หายใจลึกก่อนตอบหนึ่งครั้ง คุณจะมีข้อมูลในหัวเพิ่มขึ้นทันที จิตวิทยาของคนที่ดูนิ่ง ไม่ได้หมายถึงคนที่ไร้ความรู้สึก แต่คือคนที่มีคลื่นความรู้สึกอยู่ข้างใน แค่เลือกที่จะไม่ให้มันปั่นป่วนทุกอย่าง เขาเหมือนแม่น้ำที่นิ่ง แต่ใต้น้ำนั้นมีกระแสน้ำที่พัดแรง มีปลาใหญ่ซ่อนอยู่ มีหินลับคมอยู่เงียบๆ ถ้าคุณรู้จักแม่น้ำนี้ดีพอ คุณจะรู้ว่าเขาคือคนที่ประเมินได้ทั้งมนุษย์และสถานการณ์ในเวลาเดียวกัน สี่. พลังนิ่งที่ควบคุมได้ทุกเกมโดยไม่ต้องแสดงอำนาจ บางคนไม่จำเป็นต้องพูดดัง ก็มีคนเงียบฟัง บางคนไม่ต้องแสดงอารมณ์ แต่ทุกคนกลับระวังเวลาจะพูดด้วย บางคนไม่เคยแสดงว่าเป็นผู้นำ แต่ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหว คนรอบตัวกลับขยับตาม นี่แหละคือพลังของคนที่นิ่งแล้วคิดไว อ่านเกมขาด และนี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือกลยุทธ์ของการควบคุมแบบไม่ออกคำสั่ง พลังจิตวิทยารูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า พลังภายใน ไม่ใช่พลังควบคุมคน จุดเริ่มต้นของการควบคุมสถานการณ์โดยไม่ต้องออกคำสั่ง มันเริ่มจากการรู้จักตัวเอง เพราะคนที่รู้จักตัวเองดีพอจะไม่เร่งรีบแสดงออกเพื่อเอาชนะ เขารู้ว่าใครจะเป็นผู้นำจริงๆ ไม่ใช่คนที่พูดก่อน แต่คือคนที่พูดแล้วทุกคนหยุดฟัง คนที่เงียบแต่มีอิทธิพลไม่ได้ได้มันมาง่ายๆ เขาสร้างความหนักแน่นในใจตัวเองมานาน จนเมื่อเขาเงียบ คนอื่นรู้สึกได้ ว่ามีอะไรบางอย่างในใจเขากำลังทำงาน และไม่ใช่ใครก็เข้าไปแตะต้องได้ ความเงียบที่มีแรงดึงดูด บางคนมีพลังมากขนาดที่ว่า เวลาเขาเดินเข้าในห้องประชุมเปลี่ยนไป เวลาเขานั่งนิ่งในวงสนทนา บรรยากาศเปลี่ยน ไม่มีใครกล้าเล่น หยอกหรือพูดจาลอยๆ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบคือ คนเหล่านี้ควบคุมตัวเองเก่งมาก จนพลังมันแผ่ไปควบคุมบรรยากาศรอบตัวได้โดยไม่ตั้งใจ เขานิ่งพอจนคนอื่นเริ่มรู้สึกวุ่นวายกับความนิ่งนั้น และนี่คือสิ่งที่เรียกว่า พลังจิตวิทยาเงียบ Silent Psychological Force ไม่ใช่การทำให้คนอื่นกลัว แต่คือการทำให้คนอื่นระวังตัวมากขึ้นเวลาอยู่กับเขา เพราะเขาไม่ใช่คนที่พูดเล่น เขาไม่ใช่คนที่คิดตื้น เขาไม่ใช่คนที่เดาได้ง่าย เขาไม่ได้ควบคุมคนด้วยอำนาจ แต่เขาควบคุมพลังของตัวเอง จนไม่มีใครอยากท้าทาย นี่คือแก่นแท้ของจิตวิทยาของคนที่ดูนิ่งแต่คิดไว เขาไม่พูดเพราะอยากชนะ แต่เขาเงียบเพราะคิดเกินจุดที่จะต้องเอาชนะใครไปแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แต่เขารู้พอจะเห็นทิศทางและคาดจังหวะ เขาไม่จำเป็นต้องเถียง เพราะคนที่เถียงคือคนที่อยากให้โลกเข้าใจ แต่เขาเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องให้โลกเข้าใจเสมอไป วิธีที่เขาควบคุมสถานการณ์แบบแนบเนียน ไม่โต้ทันที เมื่อมีเรื่องกดดันเข้ามา เขาจะไม่ตอบโต้ทันที เขาให้เวลาความจริงปรากฏตัวเอง คนที่รีบพูดมักพลาด แต่เขารอและใช้การนิ่งเป็นเครื่องมือตรวจสอบความจริง พูดเฉพาะคำที่จำเป็น เพราะทุกคำที่เขาพูดจะมีน้ำหนัก เขารู้ว่าเมื่อพูดน้อยคำจะกลายเป็นสิ่งมีค่ามากกว่าคำที่พร่ำเพรื่อ ใช้ความนิ่งเป็นเครื่องมือบีบทางจิตวิทยา ในวงสนทนาถ้าทุกคนพูดหมดแล้ว เขายังไม่พูด ความเงียบของเขาสร้างแรงกดดันกลับไป หลายคนเริ่มแก้ตัวทั้งที่เขายังไม่ได้ถาม บางคนสารภาพทั้งที่เขายังไม่ได้จับผิด ความนิ่งกลายเป็นกระจกสะท้อนตัวตนของคนอื่นได้โดยไม่ต้องลงมือ ทำไมเขาจึงอ่านเกมขาดทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะเขาให้เวลากับการสังเกตมากกว่าการแสดง เขาใช้สายตาเก็บข้อมูล ใช้หูจับจังหวะของคำพูด ใช้สมองลบอคติ แล้วแทนที่ด้วยความเข้าใจจากหลายมุม เขาไม่รีบตัดสิน เพราะรู้ว่าคนที่ด่วนสรุปมักเห็นไม่ครบ เขาไม่รีบตรีตรา เพราะรู้ว่าคนที่รีบจัดหมวดคนอื่นมักเข้าใจแค่เปลือก เขายอมให้ทุกอย่างค่อยๆเผยตัวเอง แล้วเขาค่อยรู้แบบไม่ต้องถาม เพราะความจริงส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คนพูด แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่คนไม่พูด พลังที่แท้จริงของคนที่ดูนิ่งแต่คิดไว ไม่ใช่แค่ความสามารถในการเข้าใจคน แต่คือพลังในการไม่ให้ใครมาควบคุมอารมณ์ของเขาได้เลย ไม่มีใครลากเขาให้โกรธ ไม่มีใครทำให้เขาหลงอำนาจคำชม ไม่มีใครทำให้เขาไขว้เขวด้วยคำดูถูก เพราะเขาไม่ได้ฟังแค่หู เขาฟังด้วยสมอง ฟังด้วยใจ และฟังด้วยจิตที่นิ่งพอ เขาอาจไม่ใช่คนที่พูดคำคมที่สุด แต่เขาเป็นคนที่พูดคำจริงที่เข้าใจที่สุด และเมื่อเขาพูด โลกจะหยุดฟัง หากคุณอยากเป็นแบบนี้บ้าง จงเริ่มที่ ฝึกฟังแบบไม่ใส่อารมณ์ตัวเองลงไป ฝึกให้ใจอยู่เฉยกับสิ่งที่ไม่แน่ใจ ฝึกถามตัวเองก่อนถามคนอื่นว่าเรารู้จริงหรือยัง พวกเขาไม่จำเป็นต้องเปิดไพ่ทั้งหมดให้ใครเห็น เพราะการที่คุณไม่พูด ไม่ได้แปลว่าคุณไม่รู้ และการที่คุณไม่โต้ตอบทันที ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ คนที่นิ่งแต่คิดไว เขาจะยอมปล่อยให้คนอื่นแสดงไพ่ก่อนเสมอ เขารู้ว่าในสนามชีวิต ใครเปิดไพ่ก่อน คนนั้นมักเสียเปรียบ จิตวิทยาของคนกลุ่มนี้ลึกซึ้งมาก เพราะพวกเขาไม่ได้สนใจจะชิงพื้นที่เสียง แต่พวกเขาจะชิงพื้นที่ใจของคู่ตรงข้ามแทน นิ่งเงียบแต่ไม่ปล่อยให้หลุดทุกการเคลื่อนไหว ในวงสนทนา คนอื่นอาจพยายามพูดให้ได้มากที่สุด แต่เขาจะตั้งใจฟังให้ได้ลึกที่สุด เพราะทุกคำที่คุณพูดคือข้อมูลที่เขากำลังประมวลผล เหมือนหมากบนกระดาน เขาจะวิเคราะห์ก่อนเดิน ไม่เคยเดินด้วยอารมณ์ และความนิ่งของเขาก็คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เพราะคนที่พูดน้อยจะไม่มีใครเดาใจได้ง่าย ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไร จะเดินหมากตาไหน และไม่มีใครรู้ว่าจริงๆ แล้วเขามองเห็นทุกอย่างตั้งแต่แรกแล้ว บางครั้งเขาแค่รอดูว่าคุณจะเล่นเกมยังไง เขาแค่ดูว่าคุณจะพลาดจุดไหน และนั่นคือจุดที่เขาจะตัดสินใจเล่นเกมตอบกลับ จิตวิทยาของคนที่นิ่งแต่คิดไว ไม่ได้แปลว่าพวกเขาเย็นชา แต่เพราะเขาคิดเร็วเกินไป จนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องรีบ พวกเขารู้ว่าถ้าอยากชนะเกมต้องรอให้คู่ต่อสู้เล่นจนเผยไพ่เอง ความไวของสมองไม่จำเป็นต้องมาในรูปของคำพูดเร็วๆ หรือท่าทางไวๆ แต่มาในรูปของการจัดวางทุกอย่างไว้ในหัวก่อนใคร เหมือนคุณเข้าไปในห้องมืด เขาคือคนที่อยู่ในนั้นก่อนคุณ รู้หมดว่ามีอะไรตรงไหน รอแค่คุณเดินพลาด แล้วเขาจะเปิดไฟ นี่คือศิลปะของการนิ่ง ไม่ใช่เพราะไม่กล้า แต่เพราะรู้มากกว่า เขาไม่ได้เงียบเพราะไม่มีคำพูด แต่เพราะเขาเลือกที่จะพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็น ไม่ใช่เพื่อโต้กลับ แต่เพื่อปิดเกม หลายครั้งเขาไม่จำเป็นต้องชนะด้วยคำพูด เขาชนะด้วยจังหวะและความเข้าใจที่แม่นยำ และสิ่งที่ทำให้คนประเทศนี้น่าเกรงขามมากที่สุด คือคุณไม่มีวันรู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ คนที่คิดไว มองเกมขาด เขาจะไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไม่สำคัญ เขาไม่ขัดแย้งเพื่อเอาชนะ แต่เขาจะถอยเพื่อมองทั้งกระดาน และเมื่อถึงเวลาเขาจะเดินหมากเพียงหนึ่งตาที่เปลี่ยนทั้งเกม นี่คือเหตุผลที่เขานิ่ง เพราะเขารู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวมีค่า และถ้าจะขยับต้องขยับให้ชนะ คนที่นิ่งแต่คิดไวจึงไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือผู้นำเงียบ ที่อาจไม่ได้เป็นจุดสนใจ แต่ทุกการกระทำมีพลัง พลังที่มาจากการสังเกต การวางแผน การอดทน และการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเล่น และเมื่อไหร่ควรเงียบ